เลือกได้เลยนะครับ
ครับ
รุ่นนี้เนี่ยกำลังฮิตเลยนะครับลูกค้าลองดูก่อนไหมครับ
เท่าไหร่ครับ พอดีว่าผมมีงบไม่ค่อยเยอะพี่
ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยไม่แพงเลยครับลูกค้าถ้าอยากได้เนี่ยผมลดให้พิเศษเลย
อะไรครับครับ
พ่อคะแต่ พ่อได้โทรศัพท์มาแล้ว
โอ้ อย่าไปฟังครับลูกผมพูดมั่ว เบาๆสิ
แล้วจะซื้ออยู่ไหมครับ
ยังครับพี่ยังไงแล้วผมเก็บเงินได้ครบเนี่ยผมกลับมาซื้อครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับ โอ้ย
พ่อคะทำไมพ่อไม่ไปจ่ายตังค์เขาล่ะคะ
เบาๆสิลูก ฟังพ่อนะนี่ ถ้าเราอ่ะ ไม่ได้จ่ายเงินเนี่ยแล้วเขาไม่รู้เนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเลย
แบบนี้ก็เรียกว่าขโมยสิคะพ่อ
เฮ้ย ฟังพ่อให้ดีอีกครั้งนะไอ เราจน เราไม่มีเงินซื้อสินค้าเป็นหมื่นเป็นแสนหรอก พ่อจำเป็นนะไอ้นี่ต้องทำแบบเนี้ย เอานะ นะเชื่อพ่อเถอะ
ค่ะ
แต่ว่าไออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ถ้าไอไม่บอกใครเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่นเกม
หนูขอดูการ์ตูนด้วยค่ะ
ได้เลยลูก ไป
ขนมไหมจ้า ขนมจ้า
แม่ค้าครับขนมเนี่ยถุงละเท่าไหร่อะครับ
อ๋อ อันนี้20 บาทจ้ะ ถ้าซื้อ3เนี่ยเดี๋ยวฉันแถมให้หนึ่งเลย
เฮ้ยเอาถุงไหนดีนะถุงนี้ก็น่ากินไอ้ถุงนี้ก็ ถุงไหนดีนะ
พ่อ หนูอยากกลับบ้านอะ
อ๋ออยากกลับบ้านเหรอลูกเอ้ย เลือกดูสักถุงไหมเลือกดูก่อน
ไม่เอาหนูอยากกลับบ้าน
คุณครับขอโทษด้วยนะครับ ลูกจะกลับบ้าน
ค่ะ
ไปไปไปกลับบ้านกันเถอะ
ไว้แวะมาใหม่นะคะ
ครับ กอดไว้ดีๆเดี๋ยวหล่น มาลูก โอ้โห <laughs> วันนี้เราได้ทั้งขนม แล้วก็โทรศัพท์ แบบเนี้ย เราประหยัดไปตั้งหลายมื้อนะลูก <laughs>
พ่อคะตอนที่ขโมยเนี่ยหนูกลัวโดนจับได้มากเลยเนี่ย มือไม้หนูสั่นไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โห ลูกพ่อ หนูไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าพ่อของลูกเนี่ย โคตรเซียนเลยแหละ <laughs> เฮ้ยไหนไหนไหน มาดูหน่อยสิ ว่าจะอยู่ ครบไหม เฮ้ย เงินยังอยู่ครบ นี่ แบบเนี้ย ได้เก็บเงินเต็มๆ ไม่ต้องไปเจียดซื้อของเปลืองๆนะ
พ่อคะ พ่อมีเงินเยอะแล้ว ซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้หนูได้ไหมคะดูสิตัวนี้มันขาดหมดแล้ว
ไม่ได้ลูก เพราะว่าพ่อเนี่ยต้องเก็บเงินไปใช้หนี้ ถ้าเราไม่ใช้หนี้เขาเนี่ย รับรองว่าที่ดินผืนเนี่ย โดนยึดแน่ๆเอางี้ไหม งั้นเดี๋ยวพ่อจะพาหนูไปขโมยตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเลย เอาให้มันใหญ่แล้วก็ใหม่กว่าเดิมโอเคไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
เก่งมากลูกสาวของพ่อ เชื่อฟังแบบนี้สิ เฮ้ย
ไอ้อ้ำ ไอ้อ้ำ ได้เวลาจ่ายหนี้แล้ว
เจ๊ แป๊บนึงนะครับ โอ้ นี่ครับเจ๊ เงินที่ผมเก็บหอมรอมริบมา อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วครับ เอาละครับ
ดีมาก ทำไมมันเบาๆไว้อาม เฮ้ย นี่มึงคิดจะเล่นตุกติกกับกูเหรอ ฮะ เงินอยู่ไหน
เปล่านะครับเจ๊ ผมเก็บเงินไว้ในนี้จริงๆนะครับ หายไปไหนหมดวะ
กูจะไปรู้ไหมฮะ เงินไม่มีสักบาทเลย หรือว่า มึงจะเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์หมดแล้ว นี่
ไม่ใช่นะครับเจ๊ คือผมเก็บไว้ในนี้จริงๆนะครับเจ๊ ผมขอโทรศัพท์ผมคืนนะครับ
โทรศัพท์เนี่ย ก็พอที่จะขัดดอกได้บ้าง แต่ก็ใช้หนี้ทั้งหมดที่มึงกู้ไปไม่ได้ วันเนี้ยมึงทำกูเสียเวลามามากพอนะไอ้อ้ำ
อย่าทำลายบ้านหนูนะ
ไอ้ นี่อย่าบอกนะ ว่าไอ้เอาเงินเก็บของพ่อไปซื้อตุ๊กตาหมดแล้วอะฮะ
คือ
พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าเงินนั้นมันสำคัญกับพ่อมาก เราจะไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้วไอ้ทำไมถึงทำแบบนี้ฮะ ใครสั่งสอนไอ้ให้เป็นขี้ขโมยแบบนี้ฮะ
แล้วที่พ่อล่ะ ที่พ่อไปขโมยโทรศัพท์ของคนอื่นไปขโมยขนมของคนอื่นน่ะ ทำไมพ่อไม่ว่าตัวเองบ้างอ่ะแล้วเนี่ยมันก็เป็นเงินของพ่อ หนูก็เป็นลูกของพ่อหนูหยิบไปใช้ดีใช้ได้มันจะเป็นอะไรไปอ่ะ
ไอ้ ทำไมหนูถึงพูดแบบนี้อะลูก
ที่แท้ ก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี่เอง เอาไงวะไอ้อามฮะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ย ก็ไสหัวออกไป หรือไม่ แกก็เอาลูกสาวแกมาขัดดอกก็ได้นะ
ไม่ได้ ผมไม่ยอม อยากได้ก็เอาไปเลยที่ดินเนี่ย ไอ้ ไปกันเถอะลูก
พ่อคะ เขาจะยึดบ้านเราจริงๆหรอคะ
ก็พ่อไม่มีเงินใช้หนี้เขานี่ เขายึดไปถูกแล้วไปเถอะ
พ่อคะ หนูหิวข้าว
ไอ้ลูก อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อจะหางานทำถ้าเราได้เงินมา พ่อซื้อข้าวให้กินนะลูก
พ่อก็ไปขโมยขนมร้านนั้นอีกสิคะเนี่ยพ่อดูสิหนูยังมีตุ๊กตาอีกหลายตัวให้พ่อเลย
ไม่ได้นะคะ พ่อขอโทษนะไอ ที่พ่อเป็นตัวอย่างให้ลูกไม่ดีเลย แล้วก็สอนลูกไปในทางที่ผิด ต่อไปเนี้ย เราจะไม่ขโมยของใครนะ
พ่อคะแต่ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้วนะคะ
มีสิลูก นี่ เรายังมีแรงเรายังมีสองมือสองเท้า ที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินให้เราได้ มา เดี๋ยวพ่อจะสอนลูกเอง ถือไว้ เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเลย นี่ สร้างเงินที่ดิน ไป ไปเร็วลุก
อุ๊ย
ไม่ ไป นี่ครับคุณเงินค่าขนม
คุณคะ คุณให้เกินมาเยอะเลย คุณจะซื้อแค่ถุงเดียวไม่ใช่เหรอคะ20 บาทเองค่ะ
ไม่เกินนะครับคุณ อันนี้ก็รวมกับ ที่ผมขโมยคุณเมื่อเช้าครับ ไม่แน่ใจว่าคุณพอจำได้ไหม
อ๋อ ที่ขนมฉันหายไปเป็นฝีมือคุณนี่เอง ของซื้อของขายนะคุณ มาขโมยกันแบบนี้ได้ยังไงฮะ ฉันขาดทุนนะคุณรู้ไหม
ผมขอโทษนะครับคุณ ตอนนี้ผมสำนึกได้แล้วครับ แล้วผมก็เก็บขวดขาย แล้วก็เอาเงินมาคืนคุณนะครับ
ใช่ค่ะพวกเราขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเราสองคนปรับตัวปรับใจแล้วนะคะ
ค่ะ ถ้าทำผิดแล้วสำนึกผิดแล้ว กลับตัวกลับใจไม่ทำอีก ฉันก็ไม่เอาเรื่องหรอกค่ะ นี่จ้ะ รางวัลของการกลับตัวกลับใจ แต่ว่าอย่าทำอีกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไอ้ลูก การที่เราหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา แล้วมาใช้จ่ายแบบที่ไม่ขโมยใคร สบายใจกว่าเยอะนะ
ใช่ค่ะ เราเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งกังวล ว่าเราเนี่ยจะโดนจับได้หรือเปล่า
<laughs> นี่ครับ เงินที่ผมขโมยโทรศัพท์คุณไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
หนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมได้เงินคืนแล้วเนี่ยผมไม่ติดใจเอาความหรอก ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงกลับใจได้แต่ว่าคุณเป็นพ่อคนแล้วนะครับ คุณเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกเนี่ยก็ดีแล้วครับ
พ่อคะ หนูสบายใจจังเลยค่ะ ที่เราเนี่ยไม่ติดหนี้ใครแล้ว
ขอบคุณนะครับ ที่คุณไม่เอาเรื่องลูกผม ไอ พ่อขอโทษนะ ที่พ่อเกือบทำให้ลูกเดินทางผิด ที่พ่อเกือบให้ลูกเป็นขโมย มันเป็นความเห็นแก่ตัวของพ่อแท้
ไม่เป็นไรเลยค่ะพ่อ พ่อเลิกโทษตัวเองได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยหนูภูมิใจในตัวพ่อที่สุดเลยนะ
พ่อรักลูกมากๆนะ
หนูก็รักพ่อค่ะ
โอ้ย